ชีวิตคุณมีเวลาจำกัด อย่าใช้มันตามเสียงของคนอื่น เอ่อ เป็นคำพูดที่ทรงพลังมากนะครับ แล้วก็ยังก้องอยู่ในใจใครหลาย ๆ คนเลย จาก Steve Jobs
ใช่ค่ะ เป็นคำพูดที่คมคาย แล้วก็กระตุกความคิดได้ดีมากจริง
วันนี้เราเลยอยากจะมาเจาะลึกกันครับ ถึงแนวคิดเบื้องหลังคำพูดนี้กันเอ่อดูจากบริบทของสุนทรพจน์ที่มหาวิทยาลัย stanford แล้วก็เรื่องราวชีวิตบางช่วงของจ็อบส์เองด้วย
ๆ ค่ะ รวมถึงพวกแนวคิดเกี่ยวกับแรงกดดันทางสังคม การตัดสินใจในชีวิตต่างๆ ที่เราเจอเจอกันอยู่
ใช่ครับ เป้าหมายก็คืออยากจะลองสกัดเอาแก่นคิดสำคัญสำคัญที่เราอาจจะเอาไปใคร่ครวญต่อได้นะครับ
อืม เป็นประเด็นที่น่าสนใจมากค่ะ เพราะว่าปฏิเสธไม่ได้เลยนะคะว่าหลาย ๆ ครั้งในชีวิตเนี่ย เราก็ดำเนินชีวิตไปตามกรอบ หรือตามความคาดหวังของคนรอบข้างจริง
จริงครับ บางทีก็ทำทำตามกันไปหรือฟังคนอื่นเยอะ จนแบบลืมไปเลยว่าตัวเองต้องการอะไรกันแน่ เสียงข้างในมันเบาลงไปเรื่อย
ๆ ใช่ค่ะ ซึ่ง Steve Jobs เองเนี่ยผู้ร่วมก่อตั้ง Apple คนที่สร้าง iPhone เปลี่ยนโลกเทคโนโลยีไปเลยเนี่ยนะคะ เขาก็เคยผ่านจุดที่ชีวิตมันไม่ได้เป็นไปอย่างที่คิดเหมือนกันนะคะ
ๆ ครับ เรื่องราวของเขานี่น่าสนใจมากเลยทีเดียว ไม่ใช่แบบสำเร็จรูปมาตั้งแต่แรก
ไม่ใช่เลยค่ะ ชีวิตเขาไม่ใช่กราฟที่พุ่งขึ้นอย่างเดียวเลย มีทั้งช่วงที่แบบพีคสุดๆ ตอนก่อตั้ง Apple
ครับ
แต่ก็มีจุดที่พลิกผันครั้งใหญ่เหมือนกัน ตอนที่เขาเอ่อถูกบีบให้ออกจากบริษัทที่ตัวเองสร้างมากับมือเลยนะคะ
โห ตอนนั้นคงเป็นอะไรที่หนักหนาสาหัสมากนะครับ หลายคนอาจจะมองว่าแบบจบแล้ว อาชีพนี้จบแล้วแน่
แต่จากเรื่องราวชีวประวัติของเขาหรือข้อมูลต่างๆ ที่มีเนี่ย กลับชี้ให้เห็นว่าช่วงเวลานั้นนะคะมันกลายเป็นโอกาสให้เขาได้ทบทวนตัวเอง แล้วก็ได้เริ่มต้นใหม่อีกครั้ง
ๆ อืม คือเขาไม่ได้จมอยู่กับความผิดหวังนาน
ใช่ค่ะ เขาไปสร้างสรรค์สิ่งใหม่ ๆ แทน
อย่างที่เรารู้กัน เขาก่อตั้ง Next ใช่ไหมครับ
ค่ะ บริษัทคอมพิวเตอร์ถึงแม้ว่าอาจจะไม่ได้เปรี้ยงปร้างด้านการตลาดเท่า Apple แล้วคะ แต่เทคโนโลยีตอนนั้นถือว่าล้ำหน้ามาก
ล้ำจน Apple ต้องกลับมาซื้อกิจการในภายหลังเพื่อเอาเทคโนโลยีนี้แหละครับ
ๆ ถูกต้องค่ะ แล้วก็ยังมี Pixar อีกสตูดิโอแอนิเมชันที่ โอ้โห ปฏิวัติวงการหนังไปเลย
การที่เขาก้าวเดินต่อไปในเส้นทางที่มันต่างออกไปเนี่ย มันสะท้อนให้เห็นเลยนะครับว่าเขาไม่ยอมให้ความล้มเหลว หรือเสียงวิจารณ์ต่างๆ มาหยุดความเชื่อของตัวเองได้
จริง ๆ ค่ะ มันแสดงถึงความมุ่งมั่นแล้วก็การฟังเสียงข้างในตัวเองมาก
และนั่นก็นำมาสู่การกลับมาที่ Apple อีกครั้งในตำแหน่ง ซี อี โอ พร้อมกับการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ที่เราก็เห็นกันอยู่ทุกวันนี้
ๆ ค่ะ ซึ่งบทเรียนทั้งหมดจากการเดินทางของเขาเนี่ยแหละค่ะ ที่มันถูกกลั่นกรองออกมาในสุนทรพจน์ปี สองพันห้า ที่ stanford โดยเฉพาะประโยคเด็ดที่เราพูดถึงกัน
Your time is limited, so don't waste it living someone else's life.
เวลาของคุณมีจำกัด อย่าเสียมันไปกับการใช้ชีวิตตามแบบของคนอื่น
คือประเด็นสำคัญที่สกัดออกมาได้จากแนวคิดนี้นะคะ มันไม่ใช่การบอกให้เราแบบไม่ต้องฟังใครเลยปฏิเสธความคิดเห็นคนอื่นหมด หรือทำตัวแข็งกร้าว
ไม่ใช่แบบนั้นเนาะ
ไม่ใช่เลยค่ะ แต่เป็นการตระหนักว่าท่ามกลางเสียงมากมายรอบตัวเรา ทั้งจากครอบครัว สังคม เพื่อน หรือแม้แต่กรอบที่เราสร้างขึ้นมาเองเนี่ย เราจำเป็นต้องให้พื้นที่กับเสียงข้างในของเรา หรือสัญชาตญาณของเราด้วยให้มันได้ดังขึ้นมาบ้าง
เอ่อมีข้อสังเกตเหมือนกันนะครับว่าบ่อยครั้งเนี่ยการตัดสินใจของเรามันถูกขับเคลื่อนด้วยความกลัว
อืม ความกลัวแบบไหนคะ
ก็กลัวจะผิดหวัง กลัวไม่เป็นที่ยอมรับ กลัวทำให้คนที่เรารักเสียใจ หรือแม้กระทั่งกลัวความไม่มั่นคง ถ้าเราเลือกทางที่ไม่เหมือนคนอื่นนะครับ
เข้าใจเลยค่ะ ซึ่งความกลัวพวกนี้มันเป็นเรื่องปกติมากนะคะ เป็นธรรมชาติของมนุษย์เราอยู่แล้ว แต่สิ่งที่แนวคิดของจ็อบส์พยายามจะสื่อคือ อย่าปล่อยให้ความกลัวพวกนี้ หรือว่าเสียงของคนอื่นเนี่ย มาบดบังเส้นทางที่เราเชื่อมั่นจริง ๆ ว่ามันใช่สำหรับเรา
คือการรับฟังความคิดเห็นน่ะดี แต่สุดท้ายแล้ว คนที่ต้องเดินบนเส้นทางนั้นคือตัวเราเอง
ถูกต้องค่ะ ชีวิตเป็นของเรา เราคือคนที่ต้องใช้ชีวิตนั้นจริง ๆ จ็อบส์ให้เครื่องมือง่ายๆ แต่ทรงพลังมากไว้ในสุนทรพจน์นั้นเลยค่ะ เขาเล่าว่าทุกเช้าเนี่ยเขาจะถามตัวเองหน้ากระจก
ถามว่าอะไรครับ
เขาถามว่า ถ้าวันนี้เป็นวันสุดท้ายของชีวิต ฉันจะยังอยากทำสิ่งที่กำลังจะทำในวันนี้อยู่หรือเปล่า
โห เป็นคำถามที่เอ่อชวนให้หยุดคิดเลยนะครับ แล้วก็สำรวจความรู้สึกข้างในจริง
ใช่ค่ะ แล้วถ้าคำตอบคือไม่ติดต่อกันหลาย ๆ วันหลาย ๆ วันเข้าเนี่ย นั่นอาจจะเป็นสัญญาณที่ค่อนข้างชัดเจนแล้วนะคะว่า อาจจะถึงเวลาที่ต้องปรับเปลี่ยนอะไรบางอย่างแล้วล่ะ
ๆ ถึงเวลาที่ต้องหันมาให้ความสำคัญกับเสียงข้างในมากขึ้น
ใช่ค่ะ ถึงเวลาต้องฟังเสียงหัวใจตัวเอง
มันคือการเผชิญหน้ากับความจริงของตัวเอง ซึ่งผมว่ามันคงไม่ง่ายเลย
ไม่ง่ายค่ะ แต่จำเป็นนะคะสำหรับการที่เราจะสร้างชีวิตที่มีความหมายจริง ๆ ในแบบฉบับของเราเอง
เพราะอย่างที่จ็อบส์ย้ำเตือนเลยครับ เวลาเป็นทรัพยากรที่มีจำกัดที่สุดจริง
ค่ะ ความสุขความพึงพอใจในชีวิตเนี่ย มันไม่ได้เกิดจากการพยายามทำให้ทุกคนพอใจนะคะ แต่มันเกิดจากการที่เรากล้าที่จะซื่อสัตย์ต่อตัวเอง กล้าที่จะฟังเสียงข้างใน แล้วก็ลงมือทำในสิ่งที่ตัวเองเชื่อมั่นจริง
เสียงจากข้างนอกอาจจะดังนะครับ อาจจะมีอิทธิพลมากด้วย แต่เสียงจากข้างในถึงแม้บางทีมันจะแผ่วเบา
ๆ อืม
แต่มันคือเข็มทิศ คือสิ่งที่จะนำทางเราไปสู่เป้าหมาย หรือความหมายที่แท้จริงสำหรับชีวิตเราแต่ละคนได้
เปรียบเทียบได้ดีมากเลยค่ะ เข็มทิศนำทางชีวิต
ครับ ก็หวังว่าการที่เรามาคุยกันเจาะลึกกันในวันนี้ จะมอบมุมมองข้อคิดที่น่าสนใจให้ลองนำไปทบทวนกันต่อนะครับ
ค่ะ การฟังเสียงว่าหัวใจตัวเองอาจจะดูเป็นเรื่องยาก หรือบางทีก็ไม่รู้จะเริ่มยังไง
ใช่ครับ แต่แค่การเริ่มต้นที่จะรับฟังมันเนี่ย ผมว่าเป็นก้าวแรกที่สำคัญมากๆแล้ว
เห็นด้วยอย่างยิ่งค่ะ ก้าวแรกของการเปลี่ยนแปลงเลย
ขอบคุณที่ร่วมสำรวจแนวคิดนี้ไปด้วยกันในวันนี้นะครับ และสำหรับผู้ฟังทุกท่าน อย่าลืมติดตามการเจาะลึกประเด็นอื่น ๆ ที่น่าสนใจจากเรา ฟังไปด้วยกันกันต่อไปด้วยนะครับ
ขอบคุณค่ะ แล้วพบกันใหม่ค่ะ